คนเอาซ้ายแล้ววันนี้
งานว่าสิบนะ ไม่ได้ตัดไม่
ใช่สิบกระป๋อง
เออขาซ้ายสิบก็เอาหิน เอาซ้ายแล้ว พี่น้องเอ้ย มันจังไม่ได้หาเดียว
คุณเสียเพื่อนเรา
คุณเสืออยู่หน้าบ้านเนี่ยครับ
เสืออยู่ที่
ฮะ
เสืออยู่
โอ้ย
มาเลย
เราเห็นเสือ การให้ปาดคอเราเห็นเสือนั่น
บอไปไปเบิ่งของแม่ไอ้ป่าเพื่อนไอ้ป่าร้านข้าวว่า
จะว่าถ้าเห็นเสือน่ะ จะปาดคอเลยเลย ไม่ให้ปาดได้บอลีจะได้
บ่เห็นวางสินุ บ่เห็นเสือ
ไม่ชอบ
ปาดคอ
ปาดคออยู่ไหน
เพิ่นบอกว่าถ้าบ่เห็นเสือให้ปาดคอเพิ่นว่า บ่เห็นว่ะ
บ่เห็น
ปาดคอเข้าแล้ว ทำบุญ
สมองเบื่อ
เดี๋ยวใต้ลงพื้นก่อน ว่าถ้ามีใต้ลงพื้นไว้ก่อนวะ ปาดมันซับปูนกันเลย
ที่บนเรา
หก หก
ขาดินเท่าไหร่
หวดทั้งเรื่องหมดเออหวดทั้งท้ายหมดละ เขาเห็นบ่เสือน่ะ
เห็นอยู่
เกือบได้ปาดคอตัวนี้
แดง
หน้าบ้านพี่เลยบ่
ที่แหละ
ก็แต่อยู่หน้าบ้าน
ขาดเท่าไหร่ สอง
ไม่ได้แล้ว
เรื่องของผม
ไอ้บอส
ใส่บ่
พอแล้วใส่ใส่เลยตัวนี้นะใส่ตัวนี้
ใส่ไปเลยครับใต้ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลย
จะใส่ไม่ทั่วเลยนะ
ที่ทำทั้งวันทั้งวัน
มันแข็ง
ขึ้นปูนทีละข้างก่อน เราเก็บภาพเราไว้ครับ
แต่ก่อนก่อนผมเห็นเขาร่อนทรายด้วยคือคืออะไร
ฉาบ
นั้นฉาบครับต้องร่อนให้ทรายละเอียด
ฉาบต้องร่อนครับ
อ๋อ
ครับผม
ทราย
อันนี้มันทรายหยาบ
เก็บออก ฉาบต้องร่อน เพราะฉาบมันจะใช้ ปูหยาบไอ้ทรายหยาบมันนะ
มันสีบ่ติด
มันติดแมนแท้ ใช่แล้วบอก
ครับ
โอ้
ทำไมตรงนี้เป็นอย่างนี้ เอา นี่บ่ตอกลง
หืม
ฮะ
ตอนก็หนึ่งเด็กก่อนก่อน
ไม่ ไม่มันบ่ตอกลง แต่ว่าจะมันค่าอย่าง
ต้นอะไรเนี่ย นี่ตั้งแต่แปดแล้ว แสดงว่า เออสงครามมันมาแล้วใช่ไหมเนี่ย น่าจะพอดี
อะไรนะ
อันนี้อีกคันเดียวก็หมดแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
สอง สอง สองคิวสองลูก
อ๋อนี่คือหนึ่งคิวเหรอ
ลูก เดียวกัน ก็เอื้อลูก
แปลงมันไหนมันเลย เดี๋ยวเทก่อนเด้อ
นั่นเราพากันเอาไปใส่หินเบิร์ด
ก็นั่นดิ
สว่านเอาไปเก็บไว้ก่อนโน่ ถึกน้ำแล้วเอายงไปเลยเร็ว จุ่มดู
ตัวปูนมันเยอะเดี๋ยวอีกเที่ยวหนึงก่อนปูนมันมีอยู่ในนี้เยอะ
ฮะ กล้องไปนี่
เพื่อไปใส่หันติ
เดี๋ยว
พอไหมเอาน้ำใส่อีกไหมครับเนี่ย อีกอันนึงนะ
ใส่เลยใส่เลย เทไปเลย อืมเลยหมักไว้นั่น หมักไว้ที่เดิมไม่ต้องไปลาดไปอื่นเทลงตรงที่น้ำเยอะๆนะ มาไปก่อน
ใส่อีกไหม น้ำอะไรไหม
เดี๋ยวมาไปก่อนครับ
เอามาไปก่อน
มาไปก่อนคือมาเข่าเดียวครับ
เจ้าบ่เมื่อยบ่เจ้าคือจังเฮ็ด ส่งบ่เมื่อยอันนี้กองใครดิ
ตรงนี้
กองไอ้โจ้นะมั้งนี่
ฮัลโหล ยอดยอดไหนเธอ
มีดอกสว่าน
เออยอดไหนที่ว่าเออโอนหาไม่ได้
เก็บไปเก็บแต่ดอกสว่านนั่นนี่
ของยอดไหน
ตัวนี้หนึ่งพันฮะ
เธอเธอยัง
ห่วงแต่กล้องอันนั้นเบิ้งแกงก้อนหินใส่โทรศัพท์มันตก
เธอยังไม่ได้กดยืนยันเหรอ
นั่งกินน้ำ
บ่งั้นน่ะ ขวานเอาหรอบ่
เดี๋ยวดูให้นะ
เอาละเอาละ
น้ำมะพร้าวนะไอ้ที่เอายัง
ยังครับผม เออ
เอาพี่มานาเอายัง
เอาเรียบร้อยแล้วครับผม
เออพี่ชันชัย
อะไรนะครับ
เอาระเบิดน้ำมะพร้าวนะ
ยังครับ
มา เอานี่ก็ได้นี่ถ้ายังไม่เอาเอานี่เลย
ครับขอบคุณครับ
เพราะว่าผมเอาเข้าไปตู้เย็นไว้ป้าแตน
นี่ได้แล้วครับ น้ำมะพร้าวหมอนุ่ม
อันนั้นก็เหลือไว้อาทิตย์ตัวนั้นน่ะ มุนกับไปได้ก็เตะกล้องอะไรจังหน่อยหัน ยกไปทางเงินกล้องเขาเดี๋ยวผู้ ไปกองซ้ายข้างนอกผู้
ไม่ไปยังไกลเลย
ดูมาบ้านี่
บ่เห็นหยัง
ก็ประมาณนี้นะฮะช่วงนี้ก็ ให้กินข้าวเที่ยงยังครับ
ถ้าฟิตติ้งเขาบอกเขาจะสั่ง ท่อเมตร ท่อ
อ๋อใช่ครับเขาจะทำท่อเป็นแบบ
บอกแล้วใช่ไหมครับ
ให้เขาทำทีข้างล่างก่อน แล้วก็ท่อขึ้นมาแล้วก็ก่อเหล็กขึ้นมา
นั่นแหละเขาจะเอาเขาจะเอา
เขาจะเอาท่อเมตรหรือท่ออะไรเขาถามเขา
ท่อเมตรยี่สองถามแล้วผมจะสั่ง สั่งธนวัฒน์นะหรือตรงไหน
มันต้อง เขาก็ต้อง เขาต้องทำไอ้ฐาน footing ก่อนว่าเขาจะทำหนาเท่าไหร่สูงมันเท่าไหร่แล้วทีนี้เหลือพื้นที่ขึ้นมาข้างบนเนี่ยมันกี่เมตรแล้วก็สั่งทีเดียวนะ
เขากำลัง บอกว่าเขาจะเอาท่อมาลงไว้ก่อน
เอา
เออมันไอในในแอปมันบอกว่ายืนยันไปแล้วนี่
เขาจะเคลียร์พื้นที่เขาจะเอา เขาบอกเขาจะทำรอเอาเอาเอาเป็นตอหม้อไง ตัวเนี้ย เมตรยี่เนี่ย
แล้วก็ไม่ทำฐานตัวนี้ก่อนบอก
นี่แหละตัวตัวตัวเมดยี่นี่แหละเขาจะทำฐานเมดยี่
เออทำฐานไม่ที่เสร็จแล้วค่อยสั่งท่อแล้วว่าจากฐานเขาขึ้นมาน่ะมันสูง
ไปคุยกับเขาก่อนไหม
โผล่มาเท่าไหร่
ไปคุยเขาคุยเมื่อกี้เขาบอกจะเอาท่อเมดยี่เลยลงเป็นแทนเป็นแทน footing ตัวตัวนี้เลยไง
เขาไม่ทำสี่เหลี่ยม
บอกเขาจะทำกลมเลยตอนนี้
เอา ทำกลม กับทำไอ้แบนออกอย่างเงี้ยแบบไหนดีแบบเนี้ย พี่คิดว่าแบบไหนดี
แบบมันก็ต้องแบบแบนดี
ต้องแบบแบนแล้วครับ
ก็ต้องทำแบบ
แต่ที่เขาเขาโอ้เดี๋ยวเขาจะทำแบนด้วยแล้วเขาจะเอาข้อขึ้นมาแล้วก็ให้มันให้มันให้มันขึ้นมาเลยไง
ใช่ใช่ผมเข้าใจก็คือเขาทำตัวนี้ก่อนเนี่ย
เขาจะทำเขา
เขาจะทำขึ้นหนาเท่าไหร่มันเหลือพื้นที่เท่าไหร่แล้วโผล่ขึ้นมาเท่าไหร่แล้วค่อยสั่งทีเดียวไม่ได้
ไม่ไม่ไอไอ
บอได้ครับมันต้องต่อกันเลย
ต่อกัน
มันต้อง
คือต้องทำนี้ด้วยแล้วก็แล้วก็เอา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 ไอ้กลมอ่ะไปตั้งไว้เลยสองอันแล้วก็เทพร้อมกัน
เทเลย
เทแบบนั้นเดี๋ยว
เออเทรอเสาขึ้นมา
ตีนตัวนี้ก็มีตีนนอกก็มีกลมก็มี คือเขาจะมาข้อใส่เล็กของเขาไว้เลยไง
ต้องเทต่อกันกับฐานข้างล่างเลย นี่นิกกี้โอ้ยเอาก้อนมูอีกแล้ว
มาไหมไปอีกแล้วไปอีกแล้วโอเคครับ
ทีนี้ว่า
เขาจะสารเหล็กเสร็จสารหรือยัง
นี่เขาจะเอาเขาว่าเขาจะเอาหลุมๆแล้วเวลานั้นเขาจะยกขึ้นเอา ถ้าเขาต้องเขาต้องให้รถเขามายกลงไงถ้าเรารถยกเองมันยาก
มันก็สั่งเลย
ทางเราที่เราหารถไถมาดันให้เขาได้นั่นน่ะกองสูงน่ะ
กองสูงแน่
กองดินสองกองสามกองกันเลยครับ
เราจะเอารถไถเข้าไปช่องไหน
นั่นเลย
เออมันไม่ช่อง
ไปก็ได้เลยได้นั่นน่ะไถเนี่ย
ฟังนี่ได้ป่ะนี่ครับ
ไม่ก็เข้าฝั่งนี้ไงฝั่งรถเนี่ย
มันได้แค่มันได้แค่สามหลุมในหลุมหลุมเนี่ยหลุมเนี่ยหลุมเนี่ยไม่ได้เลย
หลุมไหนไม่ได้
หลุมลึกสุดเนี่ย
เอ๊ะก็ไม่ไม่ตัวนี้
ในไม่ได้เลย
ไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะว่าเขาจะส่งมาให้เมื่อไหร่นะ
บ่รอบบาท
งั้นขอเบอร์โทรศัพท์คุณชันชัยหน่อยได้ไหมคะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ที่ได้พากันไปค้นซาดินเล่นไปบาทเนี่ย
เป็น add ไลน์มาเนี่ยครับชันชัยหกสิบเอ็ดนะครับ C H A R N C H A I หกสิบเอ็ดนะฮะชันชัยหกสิบเอ็ดฮะพอดีเบอร์เบอร์โทรของแอดเป็นเบอร์อ่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเบอร์ ดี แท็ก แล้วมันใช้ไม่ได้ครับ
กดไลค์กดแชร์ช่องไอกาอิ
ก็เลยตอนนี้ก็เลยใช้เป็นเบอร์ True Move แล้วเบอร์ True Move ที่เราเติมเงินจำเบอร์ไม่ได้สักทีนะ
ช่วยกันดันๆนะครับดัน
ตามลุงตามลุงอ่าเร็วๆโอเคตามลุง
มันพวกเจ้าสิว่า
มานาสตอรี่นะครับขอบคุณนะครับ ครับเรียกกันมาเยอะเลยครับผมพันหกร้อยคนตอนนี้
อ่าโต
บอลู กินกันนะ
รีบดันมาช่วยกดไลค์ให้ทุกช่องครับ
เออมื้อนี้บ่หวานเหมือนกันซุมื้อมันกินของเพิ่นละหวานหวาน
มานาสตอรี่ครับทีมภาษาไทยครับนะก็มาทักทายกันได้ครับผม
สวัสดีครับ
บาวลูกนี้ครับรีบมาเลยครับ
กดไลค์ทั้งวัน กดไลค์ให้ทั้งวันลูกชิดครับผม เขาสร้างให้ เอฟ ซี และคนอื่นที่มาเยี่ยมลุงใช้นะคะ อย่าป่วน อ๋อทำดีก็งี้ ผีบ้ามันรัด มันร้อนตัวอหย่างนะ ใครจ้างมาป่วนเปล่า วิราวิราใครครับ
ครับ
ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องเข้ามาแซะลุง ไม่เอาเงินของคน เคยให้ลุง หรือเปล่าล่ะ ให้กำลังใจทุกช่องครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่แต้วกำลัง บินมาเดอร์บาวชิด แล้วบ่ใจหรอครับ แอดชิดจังให้หน่อยพี่บ้าออกมาว่าท่านมา ยูเซนพี่บ้า
ไม่ท่านก็มาเมื่อกี้นี่ว่าระบบอะไร อ้าสวยแล้วมาผิดจังหวะ
เขาจะว่าถามหาพี่บ้าลุงถามหาอยู่แม่เมื่อกี้แม่ป้า เพิ่นขึ้นฮอด เรารู้สึกภูมิใจ
มาตรวจงานนะครับ
อะไรนะคะ เรารู้สึกภูมิใจในตัวชิดจ้ะ ปรบมือรัวๆให้แอดชิดครับทุเรศจริงๆฮะเดี๋ยวจะว่าจะพึ่งว่ากัน มาขอส่วนบุญข่าวสันว่าใส่ คือบ่เห็น ลูกพี่เจ้าคือบ่ค้นปูนกวนเจ้าเทหินใส่อะนะ
ใส่ก็ได้
เฮ้ยมันค้นยาก นะสู้ๆทุกคนไม่ต้องไปสนใจครับผม ป้าป้าเมื่อกี้ไปเฮ็ดนี่อย่างแม่ป้าสัมผัสนะครับ
อันไหนครับ อันป้า ก็เล็กลง
เกาะอยู่ครับสิง้อเหล็กใส่อยู่ครับ
ก็อยู่เป็นตัวนั่น
ค่ะอะไรกลางๆให้ค่ะ
ก็อยู่ว่างอยู่
บอก เป็นห่วงเมีย
ไปดูลุงพลหน่อยประธานะ ลุงไปไหนไม่รู้ ลุงลุงไปดูหลุมครับผม ดูป้าก่อนก็ได้นะครับ ป้าป้าป้าเทปูนก่อนป้าแล้วจะเฝ้าไป โซ่โซ่
ไอ้ น้ำมันกำลังสิเบิด
เสียงดีนอนนมชิดครับผมต่างคนต่างความคิด
มันตั้งรับมันตั้ง
เฮ็ดไปชิดคนเขามาปวนบ่ท่านได้เห็นอยู่ครับผม
ตลอดเป็นตลอด
บ่ท่านได้เห็น ไม่ชัดค่ะครับผมไม่ชัดนะครับผม คือมันก็ไม่ค่อยจะมีสัญญาณกันนะครับ ตรงนี้นะครับผม เสร็จแล้วใครประเดิมแอดชิดนี่แหละครับผม
คือเอาหกร้อยหรอประมาณ
ใช้ค่า อ่าได้ค่าแรงเท่าไหร่ชิดไม่เคยได้นะครับทำที่นี่ไม่เคยได้ค่าแรงนะครับผม ยูทูบเบอร์ไม่มีใครได้ค่าแรงนะครับ แต่กินอิ่มกินเต็มนะครับผม <laughs> มีแต่คนเลี้ยง
อ้าวอ้าว
มีแต่คนเลี้ยงนะครับ ลุงเป็นคนดีเรามาดูแต่ต้นข่าวสนะ มีแต่ เอฟ ซี เลี้ยงนะครับผมไม่ว่าจะน้ำผลอ่าน้ำมะพร้าวอะไรต่างๆนะครับ มีแต่ เอฟ ซี ข้าวอย่างเงี้ยย่าชิอยู่เปล่าคะ บอกป้าทำก้อยเลี้ยงตอนเย็นครับผมห้องน้ำกว้างมากสองห้องนะครับผมสองห้อง